แฟนใหม่เขาเข้ามาส่องเรานะครับเราต้องแก้ แค้นแบบไหนครับอันนี้ต้องใช้สั่งแค้นแฟนเก่าครับ นะ อันนี้เนี่ยครูสอนลูกศิษย์เยอะเลยนะครับแล้วบางเคสเอาสั่งแค้นไปใช้จนกระทั่งมีการเสียชีวิตนะเพียงแต่ว่าครูไม่กล้านำมารีวิวให้ดูแค่นั้นเอง คุณต้องเข้าใจครับ เวลาเรามีแฟนใหม่นะครับหรือแฟนของเราปัจจุบันนี้เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะคนคนนี้เนี่ยคบกับใครมาก็เลยอยากหาเรื่องไปส่องคราวนี้เวลาเราเข้าไปส่องชีวิตของใครก็ตามแต่ไม่ว่าไปส่องเพื่อนหรือไปส่องแฟนแฟนใหม่ของเขาหรือไปส่องมือที่สามเนี่ย เรามักเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แล้วหลักจิตวิทยาง่ายมากครับเวลาที่เราเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเนี่ยครับเรามักจะยกให้คนอื่นสูงขึ้นแล้วกดตัวเองให้ต่ำลง สั่งแค้น เทคนิคในคอร์สสั่งแค้นนะครับ มันคือการทำให้คนที่เข้ามาส่องคุณรู้สึกโง่มากขึ้นกดดันตัวเองมากขึ้นโง่มากขึ้นกดดันตัวเองมากขึ้นโง่มากขึ้นกดดันตัวเองมากขึ้นจนเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองพอเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองเขาก็จะไปทะเลาะกันเอง นี่คือนี่คือเทคนิคของการสั่งแค้นครับ